สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับปัญหาของเด็กและเยาวชนค่ะ ซึ่งปัญหาของเด็กและเยาวชนนะคะ จะมีอะไรบ้างเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ ปัญหาเด็กและเยาวชนนะคะนับว่าเป็นปัญหาที่สำคัญมากๆเลยค่ะ และมีปัญหาที่มากมายหลากหลาย จนนับไม่ถ้วนเลยค่ะ จะขอยกตัวอย่างนะคะ คือ ปัญหาเด็กเร่ร่อนค่ะ อย่างที่สองนะคะ ปัญหายาเสพติดค่ะ และอย่างที่สามนะคะ คือปัญหาแหล่งมั่วสุมตามสถานบันเทิงค่ะ ปัญหาส่วนมากที่เรามาพบเจอได้ในส่วนใหญ่นะคะ นั่นก็คือปัญหายาเสพติดค่ะ ถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ คือ 68% ของจำนวนเด็กและเยาวชนทั้งหมดค่ะ ซึ่งนับว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ รองลงมานะคะคือปัญหาเด็กที่ถูกทอดทิ้งและเด็กที่ด้อยโอกาสค่ะ คิดเป็นค่าเฉลี่ยคือ 20% ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นปัญหาเด็กที่ถูกล่วงละเมิดหรือเด็กที่โดนทำร้ายนั่นเองนะคะ คิดเป็นค่าเฉลี่ยคือ 12% ค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าทำไมปัญหายาเสพติดเนี่ยถึงมากเป็นอันดับที่ 1 จากการสำรวจนะคะ พบว่าเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่นะคะ มักมีพฤติกรรมที่อยากรู้อยากลอง จึงทำให้เกิดการชักชวนกันไปทำในสิ่งที่ไม่ดีค่ะ และปัญหาเหล่านี้นะคะ ส่วนมากเราจะพบได้ในช่วงเด็กมัธยมปีที่ 2 และปีที่ 3 เป็นส่วนใหญ่ค่ะ และทุกคนทราบไหมคะว่าทำไมปัญหาเด็กที่ถูกทอดทิ้งและเด็กที่ด้อยโอกาสเนี่ยถึงอยู่อันดับที่ 2 ปัญหาเด็กด้อยโอกาสนะคะ มีมากมายหลากหลายประเภทมากเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะที่ดิฉันจะยกตัวอย่างมานั่นก็คือ ปัญหาครอบครัวที่ยากจนมากเป็นพิเศษค่ะสำนักงานส่งเสริมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพของเยาวชน ได้ทำการสำรวจไว้ว่า มีเยาวชนจำนวนไม่น้อยที่ได้โอกาสในการได้รับการศึกษา เหตุเกิดจากสภาพสังคมและเศรษฐกิจในปัจจุบัน ซึ่งเป็นสาเหตุให้เด็กเหล่านี้ขาดโอกาสค่ะ โดยเศรษฐกิจของประเทศไทยในปีที่ผ่านมา มีการสำรวจว่า พบเด็กจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ครอบครัวเนี่ยไม่มีรายได้พอที่จะส่งนักเรียนให้เข้าเรียนต่อ เนื่องจากเศรษฐกิจในตอนนั้นลดลงเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งทำให้บางครอบครัวตกงานและไม่มีรายได้ทำให้ไม่สามารถส่งลูกเข้าเรียนได้ค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้พบได้เป็นส่วนมากในเด็กที่ต้องการจะได้รับการศึกษาต่อในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมปีที่ 1 ปีที่ 3 และมัธยมปลายปีที่ 6 ที่ต้องการจะต่อมหาลัยค่ะ และปัญหาสุดท้ายนะคะ คือปัญหาเด็กถูกล่วงละเมิดและเด็กที่ถูกทำร้ายร่างกายค่ะ ในประเทศไทยนะคะ การล่วงละเมิดเด็กยังเป็นปัญหาที่น่ากังวลอยู่ค่ะ เพราะจากสถิติการล่วงละเมิดเด็กในปีที่ผ่านมานะคะ มูลนิธิเด็กและสตรีได้จำแนกปัญหาต่างๆ ที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดค่ะ จัดเป็นประเภทดังนี้ อันดับที่ 1 นะคะ ผู้กระทำเป็นเพื่อน แฟน หรือคนรู้จักค่ะ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ละ 33.26% ค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ ผู้กระทำเป็นญาติคนในครอบครัวหรือพ่อเลี้ยงค่ะ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ 30.6% ค่ะ และอันดับที่ 3 นะคะ ผู้กระทำเป็นคนข้างบ้านหรือว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ละ 26.14 ค่ะ และมีการสำรวจอีกอย่างนึงนะคะ ซึ่งผู้ที่ถูกล่วงละเมิดเนี่ยมักจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอายุ 5-12 ปีเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ สามารถกระทบได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะ ซึ่งอาจจะกระทบต่อการใช้ชีวิตต่อเด็กและเยาวชน ทั้งด้านจิตใจ ด้านพฤติกรรม ซึ่งอาจจะส่งผลต่ออนาคตได้ค่ะ ผลกระทบต่อด้านร่างกาย เด็กอาจจะมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ และอาจจะทำให้เด็กไม่มีสมาธิในการเรียน สำหรับเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ อาจจะทำให้เกิดโรคทางเพศสัมพันธ์ หรืออาจจะทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้ค่ะ ผลกระทบทางด้านจิตใจ อาจจะทำให้เด็กเกิดความหวาดระแวง ไม่ไว้ใจผู้อื่น และทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าค่ะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ อาจจะส่งต่อสุขภาพจิตได้ค่ะทำให้เด็กมีความเครียดอย่างรุนแรง อาจจะทำให้เด็กหันไปพึ่งสารเสพติด หรืออาจจะทำให้เด็กคิดทำร้ายตัวเองถึงขั้นฆ่าตัวตายได้ค่ะ ผลกระทบด้านพฤติกรรมนะคะ ในอนาคตอาจจะทำให้เด็กเนี่ยมีพฤติกรรมที่ผิดปกติค่ะ อย่างเช่น เป็นคนที่ไม่เข้าสังคม เป็นคนที่แยกตัวออกมาจากคนอื่น ต่อต้านสังคม หรืออาจจะนิยมใช้ความรุนแรงค่ะ ปัญหาเด็กและเยาวชนไม่ได้มีผลกระทบแค่ตัวเด็กเท่านั้นนะคะ อาจมีผลกระทบต่อตัวครอบครัวของเด็กด้วยค่ะ อาจจะทำให้ครอบครัวแตกร้าว ไม่สามารถทำหน้าที่ทางสังคมให้มีประสิทธิภาพได้ เด็กที่เติบโตจากสภาพครอบครัวแบบนี้นะคะทำให้เด็กเนี่ยมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาค่ะ ทำให้ส่งผลกระทบต่อสังคมด้วยนะคะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความไม่ปลอดภัยทำให้ประชากรไม่มีคุณภาพ และทำให้เด็กนะคะ เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ